ตั้งให้ตั้ง
เอาก่อนก็ได้ ตอนนี้หิวข้าวบ่
มาเด้อ ขึ้นมากินข้าว
ลงแม่สมจิต
เด้อ เขียน
ต้มไก่
นุ่งเนี่ย
มื้อนี้มาเบิ่งคุณลำไยเพิ่น
ทาก่อนก็ได้
อันนี้นะคะ เพิ่นถอนมัน มีแต่พี่แต่น้องนะคะ มีแต่พี่แต่น้อง
ย่างลงมันไง
เออ โอ้ย นั่งลงนี่นะ นั่งลง
จังซั่นบ่
เออ
จังซั่นบ่ เตะขาลง เตะเด้อ เตะขา
ขาลง นั่งลง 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 นั่ง นั่งลง
คุณลำไยเพิ่นอันนี้ถอนมันนะคะ เพิ่นให้พี่น้องมาถอนมันซอย
ไปนั่งกันนี่ ไปนั่งกัน เออ ไปนั่ง
เพิ่นสิกินข้าวเที่ยงนะคะ เพิ่นสิกินข้าวเที่ยง
ไปนั่ง ต้องไปนั่ง
อันไปเฮ็ดหยังอยู่
เอาเลย เอาสอนมันเลยเพิ่น
น้ำเด็กมาพร้อม
กินเลยบ่ ถึงบ่
เลยหิวก็กินก่อนเลย
กินเลย กินเลย
วิถีชีวิตบ้านเฮานะคะ การอยู่การกิน
วิธีทำ เอาไปกินแน่เด้อ มีแต่แน่หยา มาเด้อ มาเด้อ
ถอนมันซอยกันนะคะพี่น้อง
เขามาบ่ เขามาก่อน เขามา
กินเล่นไปเรื่อยๆก็ได้
มันก็หัวดกอยู่ดอก แต่ว่าอันหัวน้อยๆ จ่อยๆ แหลมๆ ขึ้นจังได๋ก็บ่พอเต็มรถ บักตอม กูขอยกเลิกสัญญาเด้อ
บ่ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เอา 1,000 เนาะ
บ่ บ่
ยกเลิกสัญญา
บ่ได้กัด
บักตอมมันว่า อันเมียมันฟันมันบ่ได้พอสามรถ ไปนี่แล้วว่า
ไอ้แองกินข้าวแซ่บบ่
แต่ว่าขอยกเลิกสัญญา มันสิได้สี่รถ
กินหลายๆ กินหลาย
ขอยกเลิกสัญญา กูบ่ได้
บ่าวจอยก็หันไปใส่กล้องเนี่ยเป็นหยัง
ๆ มื้อนี้บ่าวจอยก็มาถอนมันนะคะ บ่าวจอยมาถอนมัน
ยังก็ไปหยังก็อยู่บ้างถ้วยนี่
บ่
โอ้ย บ่บาน มันผ่านคน
คนบ่ผ่านหมองนั่นน่ะ
บ่
ฮะ เราตำหุงกัน
หุงบ่ล่ะต้ม มาเลยลูก มา เอาความเผ็ดเอาบ่มี
คือกินข้าวเป็นตาแซ่บกัน
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวบ่ทันมา
กินหา
ไปเมื่อก่อนพอดี เดี๋ยวก็มี จงไว้อยู่ไหม มึงกินเลยเขา
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
พี่น้องไผ
พี่น้อง พี่น้องบ่าวจอย
สาวผู้ไทย
อันพี่น้องบ่ต้องมาเด้อ เพราะว่าเมียแล้วสิพักผ่อน
บ่ เจ้าไปผ่าน ไปผ่านไป
บ่
เออ
เจ้าไปผ่อนไปเหรอ
เออ
จังซั่นบ่
เออ นอนหน้ารถ
โอ้ คือให้นอนหน้ารถ
นอนไป
ไม่เกี่ยวนะ
บินมาหาหมอเลย โอ้ มาหาหมอเลย
เขาบ่ถาเขา เขาขึ้นเขา
ตำบักแตงนี่